<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้วันจันทร์นะครับ เช้าวันจันทร์ที่สดใส นะครับ ก็ ผลพรีเมียร์ลีกนะครับ นัดที่27ที่ผ่านมา ทุกคนก็คงจะทราบดีแล้วนะครับ ไหนใครรอคลิปนี้อยู่นะฮะหนูสัญญากับ ลูกเพจทุกคนนะครับใน YouTube ว่าวันนี้หนูจะแต่งกลอนให้แมนยูนะฮะหนึ่งกลอนนะครับเป็นกลอนลิเก ก็ตื่นก็เช้าแล้วแล้วก็นั่ง คิดไปคิดมาค่อยๆร้อยเรียงมันอาจจะใช้เวลาไม่มากนักนะครับแต่ก็ได้มาหนึ่งกลอนนะครับ กลอนเนี้ยมันจะไม่ใช่เฉพาะแต่แมนยู มันจะพูดถึงเรื่องราวสถานการณ์นะฮะในพรีเมียร์ลีกนัดที่27ที่ผ่านมาทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับต้องบอกกันว่าสเปอร์ยังเป็น26นัดอยู่นะครับยังมีตกค้าง1นัดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเจอกับเชลซีมั้ง นะครับ ก็ พูดถึงทีมที่เตะ27นัดนะครับแล้วก็ ทุกคนทราบแล้วล่ะนะครับว่า ลิเวอร์พูลนะครับ ลงแข่งนะครับไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ไม่เคยชนะทีม เจ้าป่าเลยตั้งแต่ปี 1984 นะครับหรือเมื่อ40 ปีที่แล้วนะครับในระดับ ลีกสูงสุดนะครับ13 ครั้งนะครับก็ รู้สึกว่าจะแพ้6เสมอ7หรือ แพ้7เสมอ6เนี่ยนะฮะข้อมูลอาจจะผิดพลาดต้องกราบขอโทษด้วย40 ปีแล้วนะครับที่ ลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่เคยมีชัยชนะที่ซิตี้กราว ก็ได้ผลการแข่งขันนะครับ โดยดาวินแล้ววันอาทิตย์ปุ๊บ ก็แน่นอนนะฮะทั้งแฟนปืนแฟนหงก็ เป็นแฟนผีแดงทั้งใจนะฮะบางคนก็ไม่ได้เชียร์ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วหนูว่า ด้วยผลการแข่งขันนะครับที่มันสามารถจะเป็นใจให้กับอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนเฉพาะกิจ นะครับ หนูก็เลยวันนี้อาจจะไม่ได้มี เขาเรียกอะไรได้มีการพูดคุยอะไรมากมายนะครับถึงสถานการณ์นะครับหนูก็ได้แต่งกลอนลิเกมา ได้พูดถึงเรื่องราวในพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่27ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นทีมนู้นทีมนี้ทีมนี้นั้นนะฮะก็ ลองดูแล้วกันนะครับลองฟังดูนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้หน่อย นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับมัน นะครึ่งแรกครึ่งหลังหนังคนละม้วนนะครับอย่างที่เราทราบแต่ก็อ่ะเราก็รู้แล้วว่าเขาทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็ วันนี้อาจจะเป็นกลอนลิเกยาวสักนิดหนึ่งนะครับอย่าว่ากันนะครับอย่าว่ากัน ก็หนูรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มันแตกต่างนะครับก็ลองรื้อฟื้นวิชาเก่าๆในสมัยตอนที่เราเป็นลิเกนะฮะ อาจจะสัมผัสบ้างหรือไม่สัมผัสบ้างก็ลองดูนะฮะแต่ก็อยากจะให้ทุกคนได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับกลอนลิเกนะฮะ <laughs> พร้อมไหม พร้อมไหม <laughs> พร้อมนะ <coughs> ตะรุเรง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 เตรงตะรุเรงเต็งเตรง สวัสดีครับพี่น้อง โก๊ะตี๋จะมาร้องให้ฟัง ขอบคุณทุกท่าน Subscribe กันหรือยัง อย่ามัวนั่งฟังกันเปล่าๆจะเล่าถึงพรีเมียร์สัปดาห์ที่ 27แม้มันช่างเด็ดสรตี บางทีมสมหวังบางผิดหวังก็มี อย่าพึ่งหลีกหนี กันไปไหน ตั้งแต่คืนวันเสาร์เรื่องเศร้ามันเกิดเอเวอร์ตันเขาเปิดบ้านแพ้ เชลซีก็เสมอไบรตันก็แย่ แต่นิวนี่เขาแน่ 3-0 มาถึงคู่เจ้าป่าเตะกับจ่าฝูง สถิติมันช่างยุ่งยอดแย่ เตะที่ซิตี้กราวไม่เสมอก็แพ้40 ปีมันช่างแย่เหลือหลาย เตะในพรีเมียร์ฟอเรสต์เขาก็ดีเปิดบ้านขยี้แมนยู ทั้งเวสต์แฮมวิลล่าแม่มันน่าอดสู บอกเลยว่าสู้เขาไม่ได้ ถึงคราวหงแดงกองแช่งเขาก็พร้อม <laughs> ตามแช่งแบบไม่ยอมลดละ ทีมกูแพ้แล้วถึงทีมึงละ ถ้ามึงแพ้กูจะสะใจใหญ่ เมื่อเริ่มเกมมาเหมือนว่าเป็นใจ ลิเวอร์พูล ไม่ได้บุกเลย เกมรับอึดอัดเกมรุกไม่เหมือนเคย นึกว่าสังเวยอาถรรพ์ เวลาล่วงเลยเราเดอะครอปทำใจ วันนี้คงได้แต้มเดียว เปลี่ยนตัวก็แล้ว ทำได้แค่เสียว เกมรุกมันไม่เฟี้ยวเหมือนเก่า แต่นาที99ปาฏิหาริย์บังเกิดแม่กาเขาเปิดด้วยซ้าย บอลย้อยๆเข้าหัวน้องนุ่นโขกได้ กองแข้งบอกชิบหายละคราวนี้ <laughs> สามแต้มแน่ๆแม่มันช่างโชคดี จ่าฝูงขยับหนีไปอีกหน่อย <laughs> ถึงแมตช์วันอาทิตย์มีมิตรมากมาย ผีต้องทำให้ได้ตามนัด ปืนหงเอาใจช่วยผีต้องสกัดต้องสู้ต้องฟัดเอาให้ได้ นาทีที่8น้องแรดได้โชว์แอสซิสต์โดยบูโน่แฟนั้น กองเชียร์เฉพาะกิจแม่เฮ้ยเฮกันลั่น บอกเอามันยิงมันเอาอีก <laughs> ครึ่งแรกโคตรเก่งฟอร์มเจ๋งใช่ย่อย แต่ว่าพี่ยิงน้อยไปหน่อยนะครับ ถ้า2-3-0ซิตี้ไม่ได้กลับ แต่มันน่าจะได้นะครับบอกเลย แรดฟอร์ดหลุดเดียวมงสปินหลังเฉย อีกลูกวืดเลยเข่าเกือบหลุด ทั้งหมดทั้งมวลต้องชมโอนานาเหมือนมึงแดกก้าวมาลายลอด ทั้งโด่งทั้งเลียดไม่เคยให้รอด สิทธิเขาเลยปลอดประตู พอท้ายครึ่งแรกกองเชียร์ใจหายหาลินยิงไว้ ข้ามคาน เอามาหยอกล้อกันสนุกสนานและแล้วกรรมการเป่าหมด พอเริ่มครึ่งหลังเหมือนสนามพังเลยพี่ สนามมันเทมาฝั่งเดียว ไอ้ฟอร์มครึ่งแรกที่พวกผมได้เสียวแม้แต่ครั้งเดียวเงียบกริบ แมนยูไม่ได้บุกซิตี้มาเป็นสิบ ในใจก็นึกว่าชิบหายแล้ว พูดถึงจุดเปลี่ยนตอนโดน1-1น้องแรดเขาโดนดึงนะอาจารย์ ไม่เห็นนะโดนดึงอาจารย์ ตายแล้ว ลูกฟาวก็ไม่ได้แรดฟอร์ดดินพลาน ลูกฟาวก็ไม่ได้ แรดฟอร์ดดินพลาน ใครเล่นเรื่องของมันนะกูไม่สนนะกูจะดิ้นนะกูจะดิ้นนะกูจะดิ้นกูจะฟาวกูจะฟาวกูจะดิ้น <laughs> ซิตี้ส่วนกลับผลลัพธ์อย่างที่เห็นยิงโดยฟิลโฟเดน สวยมาก ซิตี้เขาเก่ง แมนยูไม่ได้กาก วอนทุกท่านอย่าเพิ่งถากถางเลย โค้ชแมนยูบอกอย่ามั่วมึงตาถั่วเหลือจาน ลูกแลด โดนดึง ลูกแลดของฉันโดนดึง เทนฮากโดนเหลืองผู้ตัดสินเอามาโชว์เทนฮากบอกว่าโอ้โหลิชิต เกมนำเดินต่อถูกล้อเม็ดสอง เมื่อความสยองเข้ามาเยือน อัมราบัตผิดพลาดฮาแลนด์ยิงเฉือนเฉือนแถมบอกว่า thank you เพื่อน thank you <laughs> ร้องมาถึงตรงนี้หนูมีแช่เชือนอยากบอกว่าเพื่อนสู้สู้ คุณทำเต็มที่แล้วใครๆก็รู้แมนยูเขาก็สู้แข่งขัน แมนยูเขาก็สู้แข่งขัน ที่เอติฮัดสุดเจ๋งซิตี้เขาเก่งแน่ๆที่เอติฮัดสุดเจ๋งซิตี้เขาเก่งแน่ๆแต่อยากถามว่าใคร เขาแพ้กัน <laughs> เตรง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 เต็งตะเรงเต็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 งเรงเต็ง <laughs> อาจจะมีอารมณ์ส่วนตัวใส่บ้าง <laughs> กลับขอโทษ <laughs> ดีชั่วหรือเปล่าชอบหรือไม่ชอบ คอมเมนต์กันมาว่ากลอนลิเกสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะและสำหรับแฟนคลับนะฮะ สูงอายุนะฮะชาวหงแดงทุกคนนะฮะที่ชอบ ใครชอบนาตะดนตรีนะครับหนูเชื่อว่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยยังไม่มีใครแต่งกลอนลิเกมาบรรยายสรรพคุณหรือบรรยายแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ที่เกิดขึ้นนะครับก็พยายามทำให้เต็มที่ขอบพระคุณทุกๆคนนะครับกับฟอร์มการเล่นของแมนยูเต็มที่แล้วนะครับครึ่งแรกครึ่งหลังอย่างที่เห็นมันหนังคนละม้วนเรารู้ว่านายทำเต็มที่แล้วแต่นายสู้ไม่ได้ นะครับอ่ะเรายอมรับนะฮะเราก็ยังมีไลฟ์สดว่าอำเขาว่าครึ่งแรกฮาลันไม่ได้ลงฮาลันไม่ได้ลงครึ่งหลังมันเอาจนได้นะครับอัมราบัตมึงไม่น่าเลยถ้าวันนี้ฮาลันไม่ได้ยิงเนี่ยเรายังล้อได้ว่าฟิลโฟเดนลงอย่างเดียวฮาลันไม่ได้ลง นี่แมงมาทั้งหมด ทั้งเดอะบรอยอาบาเลสฟิลโฟเดนแล้วก็ฮาลันฮาลัน <laughs> อ่ะฮะ ก็รับสภาพ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคนอื่นก็บอกว่าเฮ้ยพึ่งอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยหนุ่มรู้สึกว่า ส่วนใหญ่แล้วคือลิเวอร์พูลก็ต้องพึ่งตัวเองแต่เพียงแต่ว่าผลพลอยได้สำหรับแมตช์เนี้ย ถ้าแมนยูชนะแมนยูก็จะทำให้ตัวเองดีดขึ้นมานะครับไม่ได้ห่างมากจากสเปอร์หรือว่าแอสตันวิลล่ามากเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าแมนยูก็ยังลุ้น พื้นที่ที่จะไปเล่นทั่วยุโรปนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นที่5นะครับก็มีโอกาสที่จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าได้สัมภสิทธิ์ในเกาะอังกฤษมันยังไม่รู้ว่าใครจะได้ไง คืออย่างน้อยถ้าทำได้ที่5ก่อนมันก็ดีกับตัวคุณเองแต่เพียงว่า เราก็เข้าใจแหละว่าคุณสู้ไม่ได้นะครับบอลมันคนละตีน นะครับ เอาจริงๆนะพูดจากใจเลยถ้าครึ่งแรกถ้า 2-0 3-0 เนี่ยหนูว่ามันยังมีโอกาสที่จะเสมอได้หรือโอกาสที่แมนยูจะชนะได้แต่ว่าแรดฟอร์ดลูกนั้นนะฮะ ก็เป็นกำลังใจเชียร์ต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้แฟนแมนยูนะครับคนอื่นก็จะว่าพึ่งไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นแต่หนูรู้สึกว่าหนูก็ถามว่าเชียร์ไหมก็เชียร์แหละแต่พอเราก็พอจะรู้ผลคร่าวๆแล้วแหละว่ายังไงมันก็สู้ไม่ได้เพราะว่ามัน นั่นแหละที่เอติฮัดมันก็ซิตี้เขาก็เก่งนะครับแล้วก็ยังครองสถิติที่ไม่แพ้ใครอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนยูทุกคนดูสายตาหนูนะหนูสายตาหนูจริงใจนะหนูเป็นแฟน เป็นแบบเป็นกำลังใจให้แฟนแมนยูทุกคน นะ <laughs> โอเคนะขอบคุณมากวันนี้อาจจะมาสายหน่อยนะครับแต่ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วที่สำคัญกด Subscribe ไว้ใครอยากรู้ว่า หลังเกมเป็นยังไงหนูไลฟ์สดไว้นะครับนิดๆหน่อยนะฮะก็คุยกันอารมณ์ณตอนนั้นโมเมนต์ณตอนนั้นแต่พอตอนเราคุยกันตอนเนี้ยเราก็จะมีสติสัมปชัญญะแล้วขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณมากๆนะครับใครชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์ได้นะครับและที่สำคัญฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดเป็นกำลังใจให้ตอนนี้ 80,000 Subscribe ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะขอบคุณจริงๆที่รักและเมตตานะฮะเด็กครอบตัวน้อยๆคนนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ <laughs> บุยบุย <laughs> ข้างไหนวะข้างนี้ไม่ใช่ <laughs> ข้างนี้ <laughs> มายากลนะแท้แด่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 แพรบนั่นแต่แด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 ่แพรบนั่น <laughs> ใครก็แพ้กันแม่สิ <laughs> ไปเยือนแมนซีใครก็แพ้กันบ้าบอ <laughs>